เริ่มการแข่งขัน
มีคนยิงฉันอยู่ มีคนยิงฉันอยู่ มี snipe โอ้เจ็บ ช่วยฉันเร็ว มีคนยิงฉันอยู่ ฉันบาดเจ็บแล้ว ฉันบาดเจ็บแล้ว มีคนยิงฉันอยู่ โอ้เจ็บจังโจมตี มีคนยิงฉันอยู่โจมตี มี sniper มาช่วยฉันเร็ว โอ้เจ็บจัง ถูกโจมตี ช่วยฉันเร็ว มาช่วยฉันเร็ว มี sniper มีคนยิงฉันอยู่ มาช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บแล้ว มาช่วยฉันเร็ว มีศัตรู มาช่วยฉันเร็ว มีศัตรู ฉันบาดเจ็บแล้ว ถูกโจมตี โจมตี มี sniper ช่วยฉันเร็ว มาช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บแล้ว โอ้เจ็บจัง มีศัตรู ถูกโจมตี โอ้เจ็บจัง ถูกโจมตี มีคนยิงฉันอยู่ ถูกโจมตี
Double kill.
โอ้เจ็บจัง โจมตี มี sniper ถูกโจมตี มาช่วยฉันเร็ว เป้าหมายอยู่ตรงโอ้เจ็บจัง มีคนยิงฉันอยู่ มีศัตรู ถูกโจมตี มี sniper โจมตี กำลังเปลี่ยนกระสุนฉันบาดเจ็บแล้ว โอ้เจ็บจังมาช่วยฉันเร็วเปลี่ยนกระสุน มาช่วยฉันเร็ว โอ้เจ็บจังมีศัตรู
Double kill.
ยิงฉันอยู่ มาช่วยฉันเร็ว ช่วยฉันเร็ว เปลี่ยนกระสุน บาดเจ็บแล้วมาช่วยฉันเร็ว มี sniper มีคนยิงฉันอยู่ โอ้เจ็บเปลี่ยนกระสุน มี sniper ฉันบาดเจ็บแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุนมีศัตรูโอ้เจ็บจัง ฉันบาดเจ็บแล้ว ถูกโจมตีฉันบาดเจ็บแล้ว มีพวกซูมถูกโจมตีกำลังเปลี่ยนกระสุน เป้าหมายอยู่ตรงนั้น กำลังเปลี่ยนกระสุนโอ้เจ็บจังโจมตี โอ้เจ็บจัง
Double kill.
พบศัตรูแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน ฉันบาดเจ็บแล้วกำลังเปลี่ยน มีศัตรูมีคนยิงฉันอยู่ มาช่วยฉันเร็ว โจมตีเป้าหมายตรงนั้นมีคน กำลังเปลี่ยนกระสุน มีศัตรู เปลี่ยนกระสุน ยิงฉันอยู่โอ้เจ็บจัง ฉันบาดเจ็บแล้ว มีศัตรูกำลังเปลี่ยนกระสุน บาดเจ็บแล้วกำลังเปลี่ยน โจมตี
Double kill.
ฉันบาดเจ็บแล้ว มีศัตรูโอ้เจ็บจัง มีคนยิงฉันอยู่
Triple kill.
มีคนยิงฉันอยู่เปลี่ยนกระสุนพบศัตรูแล้ว